ตือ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 
<giggles> <chuckles> ทุกคนซูมที่หน้ามันนะ
ตือตือ
<giggles>
ตือตือตือเออพี่มันใครอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม
<chuckles>
Minecraft อยู่ใน Minecraft Dinosaur The Series อัปเดต
ว้าว
เฮ้ย
ซีรีส์ใหม่
เฮ้ยพี่เฟรม
อะไร
วันนี้เรามีสมาชิกของแก๊งเราใหม่ไว้พี่คือตอนนี้สมาชิกของแก๊งเราเนี่ยเราได้มีม่อนใช่ไหมมีไอ้ม่อนมีไอ้ไทม์อันนี้จะเป็นสมาชิกหลักของเราใช่ไหมพี่ซึ่งตอนนี้นะผมพี่เวฟต้องบอกไว้เลยว่าเราเกลียดไอ้สองคนนั้นไปแล้วนะฮะซึ่ง
เฮ้ย อ๋อ ใช่ อ๋อ เราได้ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ
ใช่เราได้ตัดหางปล่อยวัดพวกมันไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมได้สมาชิกมาใหม่คือแมงดาแฟนตาซีไปทุกคนใช่
เขาเป็นตัวอะไรเหรอครับ
เขาคือ
ใช่คนไหม
ขี้ข้าของเราใน The Series นั่นเองพี่
<laughs> โอ้ บักขี้ข้า
คือคือพี่เฟรมเว้ยเขาเป็นคนที่แบบเล่นเนี่ยเล่นกากอะทุกคน
<chuckles> เฮ้ยอย่าไปว่าอย่างนั้นสิ
เออแล้วก็แบบว่าเราเนี่ยบอกเลยว่าพี่เฟรมเนี่ยเป็นคนที่เล่นโคตรกากอะเออเราผมก็เลยต้องไปหาแบบผู้ช่วยในการมาช่วยให้เขาเล่นเอาชีวิตรอด
เดี๋ยว
ได้ง่ายขึ้น
ช่วยอะไร ช่วยอะไร
ไอ้ช่วยช่วยมาตายด้วยกันนะพวกมึงสองคนแล้ว
ช่วย ช่วย
แล้วมึงคราฟตุ๊กคราฟกันทำไมสองคนเนี้ย
อะไร เอ้ย นี่แหละวิประหยัด
โอ้ยเยี่ยมึงห่างกันแค่โอ้ยเอ้ยสองเมตรห่างกันมึงคราฟตุ๊กคราฟขึ้นมาสองอัน
ห่างแค่เอื้อมมือ
ไอ้บ้า
โอเค
โอเคทุกคนก็คือว่าแมงดาเนี่ยครับผมเขาจะมาเป็นอ่าขี้ข้าของเราเองซึ่งเขาจะไม่มีสิทธิ์พูดในการเล่นครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่า
อ้าว เฮ้ยดูดิ ดูดิ ดูดิ เขาเซียนมาก
เป็นไงเป็นไงเป็นไงโผล่มาปุ๊บเป็นไง
โอ้สุดยอดอะคนเนี้ย โอ
ขุดเลยไม่ต้องใส่นะผมว่าแมงดาเป็นใครนะครับเขาเป็นหลานชายผมเองนะฮะ
้ ใช่
ใช่เขาคือน้องชายผมเองครับแต่ว่าไม่ใช่แม่เดียวกันนะคือน้องมันเป็นหลานกูอะเออนั่นแหละเราก็เลยจับมันมาเป็นขี้ข้านะฮะในการ
อืม <chuckles> ใช่
มานั่งไล่ขุดซึ่งวันนี้เรามาเล่น
เออ
Minecraft Dinosaur The Series ซึ่งผมบอกเลยว่า
อ้าวแล้วกดไปงี้เหรอ?
ซีรีส์นี้ไดโนเสาร์มันอัปเดตใหม่เว้ยพี่เฟรม
เฮ้ย อัปเดตอะไรบ้างอะครับ
มันมีไดโนเสาร์ขึ้นมาเพิ่มเว้ยทุกคนผมก็เลยอยากจะเล่นมากแล้วมันมีผมรู้เพิ่งรู้ว่ามันมีไอ้เจ้าเครื่องนี้ด้วยอยู่ไหนวะ
อธิบายหน่อย ว้าว เครื่องไรเรื่องไร
อันนี้ป่าวะ มันจะมี
เตาเผาอะนะ <chuckles>
มันไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีเครื่องหนึ่งนะทุกคนมันเป็นเครื่องที่เอาไว้ให้อาหารไดโนเสาร์โดยที่เราไม่ต้องให้มันเองกับมือเว้ย
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ มันจะได้ไม่โวยวายว่างั้นเถอะ
ใช่มันจะได้ไม่ต้องอาละวาดคือตั้งแต่ผมเล่นซีรีส์ไดโนเสาร์มาผมเพิ่งรู้นะฮะซึ่งมันก็จะกลายเป็นความโง่ดักดานของเรานั่นเองนะฮะซึ่ง
เฮ้ย เตาเผาอยู่ข้างบนนะ
คือเอ้ยแมงดาหน้าที่ของมึงนะเว้ยใน part เนี่ยมึงกูต้องการหินแล้วก็เหล็กด้วยนะฝากไปตามหาด้วย
เออ อา เออดี
ทำตามที่กูสั่งซะถ้าไม่อยากตายเดี๋ยววันนี้ผมว่าเรามานั่งสร้างบ้านเนอะ
ๆๆ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงนี่มึงเดี๋ยวแมงดา มึงนะมึงนะมึงขุดไปมึงขุดมึงขุดเป็นทางเงี้ยไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามึงเจอถ่านก็เก็บไป
อืม
เอ
ใช่
อนั่นแหละนะทุกคน
เดี๋ยวไปหาอาหารมาให้แล้วกัน
พี่เฟรม
เออ
หน้าที่หาอาหารเลยพี่เดี๋ยววันนี้เราจะมา
จะไป
นั่งสร้างบ้าน
เฮ้ยเว็บพี่เจออะไรก็ไม่รู้ขาวๆอะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคือขาวตรงนั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปดูด้วยกูไปดูด้วยกูสอนรู้สอดเห็น ฮัลโหล
นั่นน่ะ
โอ้โหรู้สึกว่าเวอร์ชั่นที่เราเริ่มใหม่ตลอดนี่
แล้ว แล้วมึงอยู่ไหน <chuckles> เออเนี่ยเนี่ย
กูอยู่นี่ คือเราวิ่งไม่ได้เว้ยทุกคนโอ้ โอ้มัน
อะไรมันคืออะไร
มัน มันคือเต็นท์ของไอ้ฟอสซิลพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเอาเดี๋ยวผมพาไปเอา
ไปไปดูไปไปไปดู
เราเราจะไม่วิ่งนะ
เราเราไม่วิ่ง
เราจะเดินเราจะปล่อยให้แมงดาฟาร์มไปนะทุกคนเราจะปล่อย
<chuckles> พักเพลงดาตาย <laughs>
<laughs> เราเราจะปล่อยให้มันฟาร์มไปมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับตอนไหนซีรีส์เดลสอนจะมาเบียก็ทำให้แล้วนะครับแล้วไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพี่เวฟถึงไม่เล่น หนึ่งจุดสิบหก นะครับผมเนื่องจากว่าพี่เวฟได้ live stream ไปหลายรอบแล้วนะฮะก็เลยว่า
ใช่
ยังไม่ได้เล่นดีกว่าเนาะรอให้กระแสมันหายไปก่อนแล้วทำไม
อ๋อเฮ้ยมีสลัมดำด้วย
อย่าเข้าใกล้นะพี่มันดูดมึงเข้าไปเลยนะ
ตายดิ
อันนี้อืมโอเคแรกถือว่าดีไม่ไม่คือเราจะเอาของในบ้านเว้ย
อะไรตัวอะไร <chuckles> เดี๋ยวนะ
ทำไมกูรู้สึกว่ากูทุบช้าจัง
อ๋อ ทำไม เอ็น พี ซี มันใส่ชุดดีจังเลยเนี่ยดูดิ
เฮ้ย เอ บี ซี ใส่สูตรเลยมึงไม่เห็นเลย
เออ
เฮ้ย เอ บี ซี ดี เอ บี ซี ดี
โอ้นี่มันยุคไหนเนี่ย <chuckles>
เดี๋ยวนะ เอาเตียงมาด้วย พี่เฟรมระวัง
เฮ้ยมาไล่พี่มาไล่พี่
มันดูดมึงนะอันนี้ต้องย้ำอีกทีว่ามันจะกินมึงเข้าไปในอยู่ในร่างกายมันแล้วนะ
กูหนีอยู่ เฮ้ยดูดิดูตามันเนี่ยตามันไม่สมส่วน
ลองลองดูพี่ลองดูลองดู
ไม่
มันอาจจะตีมึงเฉยๆก็ได้ลองดู
เฮ้ยอุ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 ้ย
ลองเอา <laughs> กูบอกแล้วมันจะดูดมึงเข้าไปในร่างกายมันเห็นไหมมันแดกหัวไปแล้วพี่
กูไม่บอกว่ามันแรง กูไม่บอกว่ามันแรง
โคตร โคตรโหด กรุณาอย่าเข้าใกล้สลามดำนะทุกคนเออ
เอาซะตายเลย คือแบบรถโคตรเร็ว
เฮ้ย เอ้ยกูขอแล้วกันนะโอ้ไอเทม
<chuckles> ไม่
ฟาร์มฟาร์มเลยพี่ฟาร์มเลยเดี๋ยวผมเดินกลับไปตรงเดิม้ตรงเดิม
ไม่ โอ
นี่เราจะไม่เข้าใกล้สลามเนี่ยเนื่องจากว่าเจ้าสลามมึงอย่ามาเข้าใกล้กูได้ดิโอ้ยบ้าเอ้ย
เอฟ ตายมึงตาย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 
อย่าเข้ามา เฮ้ยอะไรอะไรอะไรกูมี
ตาย <chuckles> ตาย
ผมมีประสบการณ์เรื่องด้านสลามมากกว่าร้อยปี
เอ้ย <chuckles> ว่ากับร้อยปี
<laughs> คือประสบการณ์ในการอยู่กับสลามกูนี่อยู่มาเยอะแล้วอืม้
เออ โอ
มึงเคยดูคลิปเปล่า
คลิปอะไร
เวฟสลาม วี เอส มีดพันองศา
ว้าว
<laughs> ยังยังยัง
ไหนดูดิอยากเห็นจริงๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles>
นี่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 เอาอุปกรณ์มาพี่
ในแมงดาขอเอ้ยเดี๋ยวเอายังไง
เฮ้ย เฮ้ยแมงดาไม่ได้เหล็กไม่ได้แมงดา เดี๋ยวนะพี่เฟรมเอาเอาหินไปพี่
ไหนไหนยังยังอ๋อ
เฮ้ยแมงดายังว่ะ โอเคคือไม่ต้องใส่นะว่าพี่เวฟทำไมพี่เวฟถึงไม่ลงภาพสวยนะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเวอร์ชันนี้มันไม่ใช่ภาพสวยเขาเรียกว่าอะไรวะ
ใช่มันเป็นอะไร
อ่าตัวหนังสือสวย คือตัวหนังสือสวยในเวอร์ชันนี้มันยังไม่สามารถที่จะลงได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะต้อง
อ๋อ
ทำใจไปก่อน
มันเป็น หนึ่งจุดสิบสอง ครับผมทุกคน
ใช่เวอร์ชันนี้มันเป็น หนึ่งจุดสิบสอง มันเป็นของเวอร์ชันเก่านะครับแต่ว่าไอตัว
ใช่
mod เนี่ยเขาอัปเดตมาใหม่เราก็เลยอยากจะมาลองเล่นผมคิดว่ามันน่าจะมีไดโนเสาร์ให้เราเล่นมากกว่าที่คิด
อืม ใช่ ถึงเวอร์ชันจะเก่าแต่
มา
mod ใหม่นะครับ
ใช่คือเวอร์ชันมันเก่าเว้ยแต่ mod มันใหม่เว้ยเพราะฉะนั้นเรา
เออ
มันเพิ่งอัปเดตตอนเดือนเมษา
โอ้ไม่นานนะประมาณ สาม เดือนที่แล้ว ไม่นานเลย
<laughs> ไม่ ไม่คือตอนนั้นน่ะตอนนั้นเราติดซีรีส์อันนั้นอยู่ไง
<laughs> ซีรีส์อะไร
ซีรีส์เอาชีวิตรอดเราอะไอซีรีส์ mod อะเออเราติดซีรีส์คือบอกไว้ก่อนนะว่าซีรีส์นั้นยังทำอยู่นะไม่ได้เลิกนะทุกคน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่สลับกันลง
ไม่ได้เลิกนะครับย้ำอีกทีว่ากูไม่ได้เลิกโอเคนะ
ปกติเราจะสลับกับมินิเกมใช่ปะเออแต่นี่จะสลับกับไดโนเสาร์แทนแล้วกันเนาะ
ใช่เราจะมาเป็นช่วงๆนะไดโนเสาร์เราจะมาแบบอาทิตย์หนึ่งอาจจะ part หนึ่งก็ได้
อ๋อ
มา
มาเป็นแพนด้าเลย
เออใช่มันจะกลายเป็นอะไรที่โคตรจะนานซึ่งตอนนี้เราจะอาศัยอยู่ในรูกันไหมพี่รู้สึกว่าไอ้แมงดามันค่อยๆทำรูแล้วพี่เอ้ย
มันขุดไปลึกอะ ไอ้ดีดีมันทำดีแล้ว
มีขี้ข้าเนี่ยมันดีเฮ้ยแมงดา
เออ
ขึ้นมาเลยลูกเว้ย
เราต้องไปขุดเอง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่เฟรมพี่เฟรมขึ้นมาแมงดามันขึ้นมาด้วยเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วพี่
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเราไม่นอนเหรอขนแกะเราพอปะ เฮ้ยเดินทางไปไหน
ผมเจอพื้นที่โล่งตรงนู้นแหละขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่เฟรมพี่เฟรมเอา
แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงไปไหนเนี่ย
<laughs> กูไปไปหาล่าไม้มันก็ฟักทอง
เร็ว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 เนี่ยเราจะไปที่อื่นกันแล้วเนี่ยเพื่อเขาไปแต่มึงหลงทางนะเว้ย
ไหนอะ ไปไปไป
เอ้ยนี่นี่นี่เนี่ยมามาคลิกขวานอนให้เช้าก่อนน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 อนมันมันอยู่ไม่ห่างจากตรงนี้หรอกเอ
ไอ้เตียงอยู่อ่ะ สายนอน เย้ย
๊ นี่เข้ามาแล้วมันมีเตียงมันดีอย่างงี้จริงเหรอ
โอ้โหดีดีดี
เออเออไปเฮ้ยตามมาตามมาตามมาเฮ้ยมึงไปไหนนะอ๋อแอปเปิล
ไปเก็บเก็บแอปเปิ้ล
มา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 เนี่ยเห็นว่าข้างหน้ามันเป็นพื้นที่โล่งมากอ่ะ
โอ
คือว่าเราอาศัยอยู่ตรงนี้มันน่าจะน่าจะ
้เออว่ะโล่งเลย
work ใช่มันน่าจะดีที่จะ work มาก
ใช่มันเหมาะกับการเลี้ยงไดโนเสาร์มันว่ายน้ำช้าจังวะ
เอาเวอร์ชั่นเก่าเนอะมันว่ายน้ำไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> มันดูข้องใจ
มันเออเดี๋ยวไปลง mod ว่ายน้ำมาดีป่ะกู
<laughs> ดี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 เฮ้ยไก่
นะนะเอ้ยตรงนี้อยู่ได้นะพี่น่าจะมีเหมืองตรงนู้นป่ะวะ
เฮ้ยอย่าฆ่านะอย่าฆ่านะอย่าฆ่านะ
เออไก่เวอร์ชันนี้สามารถทำเป็นฟาร์มไก่ auto ได้ทุกคนคือระบบ auto มันจะดีกว่าเวอร์ชันล่าสุดมากเราจะมาทำการ
โอเคสวยไปดิ ใช่ เออ
สร้างบ้านไว้แถวๆนี้แล้วกันผมจะสร้างบ้านเหลี่ยมๆงูๆไว้ก่อน
ด้วย ดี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 
เฮ้ยแมงดามาได้เด้มาเน่มาเน่มาเน่ฉันคิดว่ามันน่าจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะมีเหมืองอยู่แถวนี้ฉันต้องการให้นายไปขุดเหมืองมาเอาเอาไอ้นี่ไปเอาตอนนี้ยังไม่มีอาหารนะอย่าพยายามอย่าพากันวิ่งนี
มีอะไรเหรอ โอเค เจ้าไก่มานี่
่ มาทุกคนเราจะมาทำการเอาไอ้เจ้าท่อนไม้นี่ไปด้วยอันนี้ไหมเดี๋ยวเวียวจะสร้างบ้านไว้ตรงนี้พี่เฟรม
นี่เจ้าไก่ อือฮึ
เดี๋ยว part แรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ไทไดโนเสาร์นะพี่เราอาจจะต้อง
โอ้โหจบแล้ว
รอไปก่อน คือ part แรกอ่ะเฮ้ยถ้าเจอฟอสซิลขุดไปด้วยนะแต่มันต้องใช้เหล็กนี่แหละมั้ง
อุ้ย อ๋อ
เออผมต้องใช้เหล็กในการ
ฟาร์มเหล็กสักพักนึงอ่ะไม่ต้องแป๊บเดียวหรอกก็ได้แล้วเหล็กอ่ะ
มาผมเจอเออดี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 
เดี๋ยวจับไก่ไว้ก่อน
เดี๋ยวนะเราต้องมาสร้างอย่างนี้
มานี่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 
เดี๋ยวเราจะต้องมีห้องให้แมงดาแฟนตาซีด้วยทุกคน
เย้ยคนละห้องเล่ยวะ
นี ห้องของแมงดาแฟนตาซีอ่ะมึงเอาหลืบของบ้านไป
โอเค ลืมเดี๋ยว
มึงเป็น <laughs> คือมึงเป็นแค่คนรับใช้ในบ้านเหรอมึงเอาแค่หลืบตรงนี้ไปพอ
อย่าน้อยใจไปเลย
เนี่ยฮ่า
เอ้า
เออเออพี่พี่ เออ มึงอยู่แค่ห้องใต้บันไดไปเลย เออเสียใจด้วยนะนี่แหละทุกคนเดี๋ยวแต่แถวนี้บรรยากาศมันก็ได้อยู่นะในอนาคตเราอาจจะสร้างแบบ
<chuckles> เออ
โคตรสวยเลยก็ได้คือบอกเลยก่อนเลยว่า
ได้ใช่ใช่
skill การสร้างของแมงดานี่ไม่ธรรมดานะทุกคน
โอเค ได้ทำไมล่ะครับ
กาก
สร้างโคตรสวยเอ้า
กาก
<laughs> กูยังไม่กูกำลังจะชมเลยให้ตายเถอะ
เร็ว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  ห้องแมงดาอ๋อห้องแมงดาเอ่อเอาไว้ฝั่งนี้แหละทุกคน
<chuckles>
ใช่ส่วนเราก็จะมาวางไอ้เต้าเต้าเจ้าเจ้าอันนี้ไว้
โอเค
โอเคแล้วก็ครับ
ตุ๊บตุ๊บ
หีบมาสักสี่ใบ
โอ้
ไว้ตรงมุมนี้แล้วก็ครับเตาเผามาไว้สัก
บ้านเรานี่ไม่มีเสาไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีเราสร้างแบบอยู่แบบหน่อมน้ำไปก่อน
อ๋ออยู่แบบประหยัด
เออ เฮ้ยแมงดา แมงดา เอาหินมาดิ เอาหินมาดิเอาหินมาดิ
สลับสลับไป
หิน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 ขอหินหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะเอาบ้านต่ำขนาดนี้เหรอ
เฮ้ยไม่ต่ำนะสูงอยู่
เฮ้ยแมงดามาเนี่ย แมงดา อันนี้นะห้องมึงนะอันนี้คือห้องของลือนะลืออยู่แค่นี้ก็พอนะลือเป็นแค่คนใช้ลือต้องอยู่แค่นี้เข้าใจไหม
<chuckles> มุกหมด <chuckles>
เข้าใจไหมเข้าใจไหมเออดีมาก
<laughs>
ลือต้องอยู่แค่นั้นแหละ
เออ
เออเห็นป่ะพี่เป็นไง
<chuckles> เดี๋ยวทำหลังคาให้เดี๋ยวทำหลังคาให้
เป็นไงเออ
<chuckles>
เดี๋ยวเสริมราคาให้แล้วเนี่ยเฮ้ยแมงดาไปหากระจกมาดิหากระจกหาทราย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 
เดี๋ยวทำหลังคาให้ <chuckles>
ไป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 
ดูดูดูหลังคาดูหลังคา
ราคาราคารั่ว
<chuckles>
เฮ้ยใส่มันดีๆเดี๋ยวพี่เดี๋ยวขี้ข้าเราเดี๋ยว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 คนใช้เรามันอยู่ไม่ได้เว้ย
แค่นั้นแหละ <chuckles> อ๋อเดี๋ยวมันป่วยอ่ะ เดี๋ยวมันป่วยโอเค
เออเนี่ยนะทุกคน เนี่ยพี่เฟรมเนี่ยเห็นปะ พอมีคนให้แกล้งหน่อยนิดนิดเดี๋ยวนะมึงถูกอกถูกใจพี่ว่าเอ้ย
<chuckles> เอ้ ยนิดหน่อยเนี่ยโอเคอะทำที่หายใจไว้ให้เรียบร้อย
มาไป
<chuckles>
ต่อไป อันนี้ก็ทุบเออใส่ไปพี่เฟรมมีมีดินไหม คุณทำไม
นี่เหรอ
ทำไมห้องแมงดากูมันดูมืดจังวะเนี่ย
มึง มึงขุดไปอ่ะนี่ไงมึงดูกูทำช่องหายใจไว้ให้มันแล้วเนี่ย
เดี๋ยววะอ๋อว้าว
<chuckles>
เอ้ยพี่เอ้ยเอ้ย
เออ
ก็ว่าห้องมันนะเว้ยเออประตูไม่ใช่คนเป็นไม้อะ
<chuckles> มันเป็นอะไรวะ
แบบคนเป็นเหล็กอะแล้วแบบโดนเราขังอยู่เงี้ยเออว่ามันจะดูพีคมากเลย
<chuckles> เออมันไม่ใช่คน <chuckles>
<laughs> จึ๊บ นี่เวลาเปิดประตูดูเอ่อ
โอเค
smooth มากเลยนะฮะนี่โอเคเรียบร้อย
เย้ย
อ่ะที่เหลือผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เนี่ยเหรอ
อะไรอ่ะ
ตามติดชีวิตแมงดาเฮ้ยแมงดากูต้องการกระจกแค่สามบล็อกเองแล้วมึงไปนานจังวะ
นี่เดี๋ยวเราล่าไก่ล่าไก่อ่ะ
เอากระจกมาเนี่ย มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวเราจะมาทำเหมืองไว้หลังบ้านแล้วกันนะทุกคน
เฮ้ยเวฟเจออีกแล้ว
เจออะไร
ไอ้บ้าน
อ๋อบ้านตรงนั้นเหรอ เออมันไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งพี่
ใช่ใช่ใช่ ทำไมอ่ะ
อ่าเอาไปเผาดิ เอาเอาไปเผา โถ่
เอาบ้านเผาบ้านเลยเหรอ
ไม่เผาเผาไอ้นี่เผาไอ้นี่
<laughs>
มึงจะไปเรื่อยอะมึงอะไอ้เหี้ย
เรื่องเผาบ้าน
อ่ะทุกคน
<laughs> ดูดิ
เราจะมาทำเป็น ห้องห้องเล็กๆนะครับผมซึ่งถามว่าเราจะทำไว้ทำไมผมจะทำเป็นห้องที่โอ้โหตกใจนึกว่าจะเสียเลือดห้องที่เอาไว้เก็บเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ โอเคเราจะไม่ยุ่งกับเขา
เออเอาประตูมา แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็นหินโอเคหินหนึ่งก้อน เดี๋ยวห้องตรงนี้พี่ทำไว้เป็น
อืม
ห้องสำหรับลงเหมืองในของบ้านแล้วกันนะมันจะได้แบบว่าไม่ต้องลงไปข้างนอก
อืม อ๋อ
เอ่อฉันต้องการ
บ้านเราแถวบ้านเราไม่มีเหมืองแถมฟรีเหรอ
เหมืองฟรีนะ
อืม
ว่าไม่น่าจะมีพี่
จบแล้ว
ไอ้ ยูฮู
โอเคเราล้างผลาญไก่ตรงนี้ให้หมด
เราได้เหมืองแล้ว เมื่อเวลาเราเดินเข้ามาในเหมืองเราก็จะสามารถเอ่อได้อย่างง่ายดายเลยนะทุกคนนะ
อืม
แล้วไอ้เจ้าแมงดาโอเคกระจกอ่ะใส่ไว้ก่อน
อืม อืม
โอ้โหบอกเลยว่า
อืม
โคตรคิดถึงบรรยากาศ Minecraft สมัยก่อน
เย้ย
กูรู้สึกว่าตั้งแต่กลับมาเล่นเวอร์ชันนี้เหมือนกูได้ย้อนวัย ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ย้อนวัยเลยเหรอ
เฮ้ยเจอฟอสซิลว่ะ ฟอสซิลน่าจะสามารถขุดได้โดยการใช้
ดีดีดีเก็บไว้เก็บไว้
iron นะทุกคนก็คือเหล็กนั่นแหละ คือมันใช้นี่ขุดไม่ได้หรอพี่เฟรม
โอเค
มันใช้อะไรนะ
เฮ้ยเจออ้อยหาที่ขุดเหรอ
มัน เออที่ขุดหินไม่ไม่หินหินมันขุดไม่ได้อะแต่เหล็กมันขุดได้
ใช้เหล็กกันแหละ
อันนี้ไหม
เราก็ใช้ใช้เหล็กไง
ไม่เราเรายังบ้านเรายังไม่มีเหล็กพี่
โอ้บ้านเราจนจังเลย
บ้านเรามันยังอุ้ยเจอถ่านอุ้ยนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการเฮ้ยแมงดา
สวยสวยสวย ในบ้านเราจะมีแสงสว่างแล้วเหรอเนี่ย
แมงดาไปหาตัดไม้ดิแมงดา เราต้องการไม้ของบ้านเราอ่ะ
เออ
เออ แมงดาคงได้ยินนะพี่เฟรมตอนนี้ทำอะไร
พี่มาเอาอ้อย
เอ้ยดีมากดีมากบอกเลยว่าเราจะมาทำการเลี้ยงไดโนเสาร์ซึ่งในไดโนเสาร์ต้องบอกไว้ก่อนนะเวอร์ชันนี้มันก็เป็นเวอร์ชันอันเดิมที่พี่เวฟเล่นกับพี่ไทม์ซึ่งแต่ว่ามันจะเป็นอัปเดตดีกว่า
เอาไปปลูก อ๋อ
ใช่มันจะมี
มีไดโนเสาร์เพิ่มอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่มันจะมีไดโนเสาร์เพิ่ม
มา
เดรสเซอร์ทุกคนคือมีไดโนเสาร์เพิ่มขึ้นมาได้
ยอดเลยครับ
ใช่แล้วตอนนี้เราก็รู้วิธีการให้อาหารไดโนเสาร์โดยที่ไม่ต้องให้มันพังกรงแล้วนะทุกคน
สุดยอดเลย <laughs>
คือเล่นตอนนั้นพังกรงกูชิบหายเลยบ้าเอ้ย
ไอ้เสาแต่มันดุจะพังกงเลยเหรอ ตรงนี้มีบ่อน้ำดำ
ผมภาวนาขอให้มันเจอเหมืองแล้วกันนะ ผมภาวนาขอให้มันเจอเหมืองในเร็ววัน
นี่พี่เจอเหมืองอยู่เนี่ย ไม่ไกลจากบ้านเราด้วย
ไอ้เจอเหล็กก็ขุดเลยเจอเหล็กก็ขุดเลย
ได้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  มีเหล็กไหมเนาะมีถ่านอันนึง
เอ้ย ทำไมกูรู้สึกว่าเฮ้ยแมงดาแมงดาตอนนี้อยู่ไหนวะ
แต่จะมีถ่านอันเดียว
อยู่ไกลบ้านปะ ขอทราบข้อมูลของนายหน่อยได้ไหมแมงดา
อืม
ตัดไม้อ๋อเออว่ะมึงกูให้มึงไปตัดไม้นี่ว่ะโอเคแมงดาทำไปทำไป
โอ้โหดูดิใช้แล้วก็ลืม
ทำทำต่อไปทำต่อไปนายจงตัดไม้เพื่อพวกเราเราจะพานายมาเอาชีวิตรอดในเกม
โอเค
Minecraft นะไอ้แมงดา
เหล็กไม่มีเลยครับ ไอ้เหมืองนี้
แมงดาแฟนตาซีแหมผมชอบชื่อน้องกูจริงๆมาทุกคน
เหมืองเล็ก <laughs>
เราจะลงไปเรื่อยๆมันจะน่าจะเจอไอ้นี่นะ
จึ๊บ
มันน่าจะทำไมกูเจอแต่ก้อนกรวดจังวะเนี่ย
ผ่านไปหนึ่งที่โอเคเรียบร้อย
<coughs> มาคุณลงไป
เรากลับบ้านดีกว่า
ตอนนี้เราอยู่วายที่เฮ้ยถ้ากูเจอเพชรตั้งแต่ อี พี แรกนี่มันจะเป็นอะไรที่ work มากเลยนะ
โอ้ยเหล็กมึงให้เจอกันเถอะมึงขุดเพชรไม่ได้หรอก
<laughs> เออว่ะเหล็กกูยังไม่เจอเลยเนี่ยเดี๋ยวนะเหล็กสักก้อน
ชุบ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 
ขอเหล็กสักก้อนได้ไหมขอแค่ก้อนเดียวเท่านั้นที่ผมต้องการ ก้อนเดียวแล้วมันโอ้โหเส้นทางเราขุดมันลึกพอสมควรนั่นแหละ
เยอะอีกก้อนเดียวอ่ะ ระหว่างเดินกลับบ้านเราก็ต้องขุดนี่ไปด้วยแล้วกัน
คือถ้าเราขุดไม่เจอเหมืองนะทุกคนมันจะต้อง โอ้โหเสียดายนะมันอุตส่าห์มีเหมืองอยู่ทำเหมืองอยู่ใต้บ้าน มันต้องไม่เจอก็ต้องเจอแหละเออไป
เฮ้ย เฮ้ยทำไมประตู smooth อย่างงี้
เป็นไงเป็นไง
โอ้โคตรเท่ สามดี
<laughs> เฮ้ยเจออะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้น่าจะเป็น item ที่มันจะ
พ่อ
drop เอ่ออะไรสักอย่างนะทุกคน คือกูก็จำไม่ได้อะ
แล้วก็ไก่ไปแล้วก็ไข่มา
อ๋อ drop เป็นชั้นหนังสือ อันนี้ก็สุ่ม drop อ๋อตอนนี้ drop เป็นหินเหรอ มัน drop เป็นหินเลยโอเคช่างมัน คือผมก็จำเอาชิบหายแล้วพัง
เฮ้ยมีดอกเป็นหินเลย
เดี๋ยวนะอันนี้มา craft เป็นไอ้เจ้า
ตอนนี้นะครับ
pickaxe ขึ้นมาใหม่
จุ๊บ จุ๊บ
เอ้ยพี่เฟรมพี่เฟรมช่วยอะไรหน่อยเด
อ่ะเจออะไรเหรอครับ
คือตอนนี้ผมต้องเฮ้ยเจอเฮ้ยกูเจอแล้ว
เจออะไรเพชร
iron iron
เจอเพชรเหรออ๋อ
เพชรมึงจะเจอง่ายนะกูอยู่วายที่ยี่สิบสองนู่น เดี๋ยวนะ
<laughs> มันบั๊กไงเพชรเพชรบั๊ก
เอ้ยเราได้ iron แล้วทุกคนเฮ้ยอย่างน้อยเราก็มีเหล็กเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะ
หนึ่งสองสามสี่ฮะ
เอางี้นะ คือเราจะมาแบ่งหน้าที่กันนะ ก็คือหน้าที่หลักๆของไอ้แมงดานะก็คือว่า
เออว่าไง
หน้าที่ของมึงเนี่ยคือปลูกต้นไม้แล้วก็ตัดต้นไม้ส่วนหน้าที่ของพี่จะเป็นหน่วยหาแร่ส่วนพี่เฟรมเนี่ยเป็นหน่วย้เลี้ยงสัตว์
เออ เออ โอ โอ้เลี้ยงสัตว์
เออเลี้ยงสัตว์ใช่คือ
โอเค
หน้าที่หลักๆคือถ้าไม้ขาดก็คือโทษไอ้แมงดาถ้าเกิดเหล็กขาดก็คือโทษผมถ้าเกิดว่าอาหารขาด
โอ้ โอเค
สัตว์อาหารจากสัตว์ขาดก็คือโทษพี่เฟรม
อ๋อ
ใช่ทุกคน
โอ้พี่ปลูกข้าวอยู่อ่ะ
มันจะได้มี ฮะ เดี๋ยวมึงพูดว่าอะไรนะ
<laughs> ปลูกข้าวก่อนก็ได้ ปลูกข้าวก่อน <laughs>
เออปลูกข้าวปลูกข้าวปลูกข้าว
เออ
อะไปแวะเราทำทำไมกูรู้สึกว่าเหมืองกูดูดูแคบจังเลย
แล้วก็
เอ้ยว่าเราไล่ข้างบนไปก่อนนะเอ๊ะมันจะได้แบบว่าเวลาเราเดินลงมามันจะได้ไม่ต้องหัวติดนะทุกคน
จบเรียบร้อย
มันจะได้เดินแบบสะดวกสบายไวๆให้โชค
เย้ยสะดวกสบายซะมาว่ะ
ตัดขึ้นมา ขึ้นมาเดินมาเฮ้ยมังดาได้ไม้เยอะวะ จำนวนไม้ขอจำนวนไม้หน่อย คือเดี๋ยวในอนาคตเราจะต้องออกแบบและสร้างบ้านนะทุกคนคือแมงดาเนี่ยมันพอจะสร้างบ้านได้อยู่เว้ยคือเอามาตัวเอามามาเป็นตัวแทนพี่เฟรมได้เว้ย
จุ๊บ เอ้ยทำไมอ่ะโอ้พี่ออกจะสร้างอย่างสวย
เออพี่เฟรมมึงสร้าง เออกันเหลือ
<laughs>
หกสี่บวกยี่สิบเจ็ดโอเคหนึ่งกอกับยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวไปดูถูกเราทุกคน
ไอ้ปลูกด้วยนะปลูกด้วยนะ ปลูกด้วยนะต้นไม้ใหญ่ก็ตัดให้เกลี้ยงนะไม่ใช่ว่าตัดให้มันเหลือนิดเดียว
ดินเหรอขาดดิน
นี่เราจะค่อยๆขึ้นไปข้างบนนะทุกคน
ดินดินนี่ แล้วก็นี่แล้วก็
แล้วทำไม บ้านกูหลังคาแหว่งวะเนี่ย เดี๋ยวนะ
ให้หลังคามันดี
แอบเรียบร้อย ว้าว
เฮ้ยทุกคนกลางคืนแล้ววันนอนกันดีกว่าไหม
เฮ้ยเราเตียงเตียงอยู่ไหนวะ
อ้าว <laughs> เดี๋ยวเบอร์ไปไหน
เตียงเตียงเตียง เตียงเตียงเตียงอยู่นี่เตียงอยู่นี่ทำไมเตียงกูมีสองอันวะ
นี่นี่นี่ ไอ้นี่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรมออกออกเอาเอาเตียงเอาเตียงน้ำตาลเออให้แมงดา
<laughs> ฮะ เออเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยว แหมเฮ้ยแมงดาไปไหนวะเดี๋ยวก็ตายนะ
แมงดา เฮ้ยเฟลเฟลพี่เฟลเฮ้ยเราจะต้องทำอย่างนี้ไหมพี่
เนอะ ทำไมทำไมจะได้เห็นหน้ากัน
เออ ไม่ให้แสงมันลอดแค่ไปแค่ตรงนี้แหละ
<laughs> โคตรเบื่อเลยห้องมัน มึงปักให้มันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเราต้องปิดตรงเนี้ย โอ้โหไม่ต่างไม่ต่างเลย เราจะให้แสงเข้าไป
ปักตรงนี้ไงปักตรงเนี้ยปักใกล้ๆเนี่ย
ไม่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 เราเป็นอันนี้แทนพี่เราให้มันรู้กันนะ
โอ
หนอ้ โอ้โหเดี๋ยวนะกูขอทุบก่อน
เออ
อ่า
ปักท็อตปักท็อต
เฮ้ยแมงดาเป็นไงพี่มอบห้องให้เองดีสุดแล้วนะเว้ย เป็นไง ห้องโคตรดี
ห้องดีห้องดี
อ่ะนอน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 
นอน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  <chuckles>
แมงดาแมงดานอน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  ไปพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีงานกันแต่เช้าทุกคน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมึงมีอาหารอยู่คนเดียวเลยวะเนี่ย
ใคร
แมงดาเฮ้ย
นี่ไงไออาหารอยู่ในเตาเผา
อ๋อไอ้ฟอนฟอนฟอนเอาไปฟอนฟอนฟอนเอาไป
โอ้
เอาไป
เออ
เอออ่ะกูจะเรียกทั้งปอนและทั้งแมงดาเลยเอา
แบ่งกันใช้อาหารแบ่งกันใช้อาหาร
เออแบ่งกันใช้อาหารเฮ้ยทำไมเขามีหน่วยสบุงเสบียงวะ
เออ เฮ้ยนี่แหละโอ้โห
เฮ้ยแมงดาแฟนตาซีกูได้กินแล้ว
ไม่ไม่ไม่
แมงดา
เสบียงอะนะมีแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว ไก่เลยเหรอ
<chuckles>
มึงฆ่าไก่บนบ้านเลยปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่โอ้โห ไม่หมดไม่หมดแต่เกือบหมด
โอ้ตก ไม่หมดแต่เกือบหมดเยี่ยมเลยพี่เดี๋ยวผมจะพยายามรีบเอาเหล็กมาทำเป็นที่ปั๊มไก่แล้วกันนะอุ้ยเดี๋ยว
อืมเหลือไว้อยู่สองตัว
เราขุดมาจนถึง วาย สิบสองแล้วนะทุกคน ซึ่งมันก็
ไว้เนี่ยน้องไก่ไปเนี่ย
ไร้วี่แววของคำว่าเหมืองมากนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะ <laughs> เราว่าเราก็น่าจะขุดได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวว่าเราจะตรงไปเลย
โอเคเราได้ลูกไก่มาละ
เฮ้ยแมงดา เดี๋ยวในอนาคตมีเรื่องช่วยหน่อยลงมาช่วยหน่อยดินี่เหมืองอะว่างปะ เฮ้ยลงมาลงมาลงมา
โอ้โหโชคไม่ดีว่ะ
รออยู่ใต้เหมือง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่เฟรมตอนนี้พี่ทำอะไรพี่
อืมที่ให้อาหารไก่เหรอนะทำไมมีอะไรให้ช่วย
ป่าป่าป่าตอนนี้ของพี่ไม่มี เฮ้ยแมงดาไปไหนเนี่ย
<chuckles> เออบรรดาปลูกต้นไม้รักษาโรคอยู่ <chuckles>
เอาเลย แมงดาแมงดาบอกกูตัดไปเยอะเฮ้ยลงมาเร็ว
เออ
เออเร็วเข้าเร็วเข้าช้านะมึงเนี่ยเอ้ย ทำงานจักช้าลงมาเร็ว
ชุบอืม่
โธ
อันนี้ก็
มาเน่มาเน่มาเน่ เร็วเข้าเร็วเข้าแรนเฮ้ยใช้ pickaxe แหละ มึงใช้ pickaxe เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใช้ pickaxe อะไร
อืม
เอาไป เอาท็อปไป
ชึบ เอ้ยนี่มันโอ้โหได้ได้เหล็กแล้วว่ะ
ขุดตรงไป ขุดตรงไปขุดตรงไปเออขุดตรงไปเรื่อยๆ <laughs> กูว่าเนี่ยมึงมึงชอบขุดแล้วเดินติดแต่ว่าขุดไปขุดมาตกลงมาตายเอ้ยขุดผ่านไปก่อนขุดผ่านไปก่อนอย่านะอย่านะตายนะตายนะตายนะ
เฮ้ อันนี้ไก่โอเคเราฆ่าไก่ตรงนี้ไป
อย่านะอย่านะทอง สมบัติที่มีค่าต้องเป็นของเราโธ่
เย้ย
มึงขุดไปก่อนมึงขุดไปก่อนเจออะไรขุดไปก่อนขุดไปก่อนอันนี้ทุบออกก่อนท็อตเราอย่า
ทำไมไดโนเสาร์มันเยอะจังวะเนี่ย <chuckles> ไดโนเสาร์ไก่เนี่ย
ฟอสเดี๋ยว อะไรคือไดโนเสาร์ไก่วะ
<chuckles>
ฟอสซิลมันหาไม่
แบบโคตรเยอะ
ถ้าเราถ้าเกิดว่าเราเจอเหมืองไว้พี่เราจะเจอฟอสซิลได้ง่ายมากเลยเว้ย
อ๋อ
ผมคิดว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้ให้อาหารไดโนเสาร์นะทุกคนมันน่าจะเป็นไอ้เจ้าเครื่อง เครื่องเนี้ย ก็คือว่าใช้เป็นไอ้ของนิดๆหน่อยๆ
นี่ไหน
เออ
ไอ้สีส้มๆนี่ไปเอามาจากไหนอะ
สีส้มๆคือ
ไม่รู้ที่เป็นสีส้มๆอะเหมือนแบบแมลงอะ
สีส้มๆที่เหมือนกับแมลงคืออะไรวะ
อืม
กลมๆมะ
เดี๋ยวนะขอดูอีกที
<coughs>
เป็นแมลงอะเป็นแมลงอะไรแมลงสีส้มๆอะ
แมลงสีส้มนี้ผมไม่รู้เอ้ยหรือว่าเครื่องนี้วะ หรือว่าอันนี้วะ มันจะมีอยู่ประมาณ
อืม
item หนึ่งอะ
อืม
ที่มันสามารถให้อาหารสำหรับเจ้าไดโนเสาร์ได้เนี่ยซึ่งมันจะเป็นอะไรที่โคตรแจ่มคือเราไม่ต้องให้อาหารไดโนเสาร์แค่เรามีแหล่งอาหารเราก็จะสามารถให้เอ้ย
อ๋อ ดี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 
เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ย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 
ชุบเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาว่ะมันได้เพชรปะน่ะ
มึงได้อะไรมึงได้อะไร มึงได้อะไร
เออเงียบเงียบไว้เงียบไว้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออุ้ยตกใจนึกว่าได้เพชร อะโถเอ้ยเป็นไง
ตัวอะไรอ่ะ
พูดทีปุ๊บหมาบ้านกูเห่าหอนเห่าเห่าเลยตอนเนี้ย โอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ ม้าเหรอ
เออหมาบ้านกูเห่าชิบหายเลยเนี่ย อ่าแค่ทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวเวียว่าขอไว้แค่เอ้ยดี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 ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะกันรักกันนะทุกคนเดี๋ยว
เฮ้ย
part หน้าเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเราขอไปฟาร์ม iron แล้วก็ทำเหมืองนะครับผมเดี๋ยวขอทำเหมืองแป๊บนึงเดี๋ยว
เอาให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับผมจะได้ไม่ต้องมาฟาร์ม
ใช่เอ้ยดีเจอ iron เอ้ยไม่ใช่ iron เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรฟอสซิล เออเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวพี่เวฟกับอ่าพี่เฟรมแล้วก็แมงดาเนี่ยขอไปนั่งหา
อืม
iron รอไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดว่า part หน้าเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดบ้านแล้วก็ทำฟาร์มกันแล้วหมาบ้านกูเห่าเลยมั้ยเนี่ย
อืมทำหลายอย่างเลยวะนะ
ใช่โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผม
มีอะไรหน้าบ้านปะเนี่ย บ๊ายบายครับผม
ไอ้ part นี้มึงได้อะไรบ้างอะ
ไม่ได้อะไรเลยกูได้แต่ไก่
เออมีแต่ไก่เนาะชีวิต